ถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอย เปิดตัวบ้าน สิบห้า มาในทีมเวทมนต์มาพร้อมสัญลักษณ์สามเหลี่ยมสุริลับทุกแห่งหน บ้าน สิบห้า ยังคงมีอาวุธเป็นเพลิงนรกมหากาฬเหมือนเดิม แต่เพลิงนรกได้กลายเป็นสีชมพูโจมตีได้สูงสุด สี่ เป้าหมาย ดูแล้วน่ากลัวไม่เบาเลย เวลาที่บ้านพังลงไป จะยังคงมีระเบิดพิษเหมือนเดิม ส่วนความแรงและการทำให้ฐานอ่อนแอยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง บ้าน สิบห้า มีทั้งหมด ห้า ดาว ข้อมูลของบ้าน สิบห้า มีดังนี้ครับ บ้าน สิบห้า สอง ดาว เพิ่มความเสียหาย สิบ หน่วย บ้าน สิบห้า สาม ดาว เพิ่มความเสียหายตอนบ้านระเบิด หนึ่งร้อย หน่วย บ้าน สิบห้า สี่ ดาว เพิ่มความเสียหาย สิบ หน่วย และบ้าน สิบห้า ห้า ดาว บ้านระเบิดไกลขึ้น ศูนย์จุดห้า ช่อง เป็น สี่จุดห้า ช่อง หลายคนคาดเดาว่าบ้าน สิบห้า จะมีผู้กล้าใหม่ เพราะบ้าน เจ็ด มีคิง บ้าน เก้า มีควีน บ้าน สิบเอ็ด มีปูเดน บ้าน สิบสาม มีเจ ดังนั้นบ้าน สิบห้า จะต้องมีผู้กล้าใหม่แน่ๆ ขอประกาศตรงนี้เลยนะครับว่าบ้าน สิบห้า จะไม่มีผู้กล้าใหม่ แต่เราก็ต้องอัปเกรดเลเวลผู้กล้ากันต่อ เพิ่มเลเวลผู้กล้าคนละ ห้า เลเวล คิงเลเวล แปดสิบห้า ปลดล็อกท่าไม้ตาย มาเลทูดา เลเวลใหม่ เสกคนเถื่อนเพิ่มขึ้น สอง ตัว ควีนเลเวล แปดสิบห้า ปลดล็อกท่าไม้ตายล่องหน เลเวลใหม่ หายตัวนานขึ้น ศูนย์จุดสอง วินาที และเสกธนูเพิ่มขึ้น หนึ่ง ตัว ปูเดน เลเวล หกสิบ ปลดล็อกท่าไม้ตายคัมภีร์อมตะ เลเวลใหม่ เป็นอมตะนานขึ้น ศูนย์จุดสองห้า วินาที เจเลเวล สามสิบห้า ปลดล็อกท่าไม้ตายชิงโล่ เลเวลใหม่ เพิ่มพลังโจมตี เก้าสิบ หน่วย และฟื้นฟูเลือดเพิ่มขึ้น สองร้อย หน่วย ปืนใหญ่ เลเวล ยี่สิบเอ็ด ใช้ทองคำ สิบแปด ล้านเหรียญ ใช้เวลาอัปเกรด สิบเจ็ด วัน ป้อมธนูเลเวล ยี่สิบเอ็ด ใช้ทองคำ สิบแปด ล้านห้าแสนเหรียญ ใช้เวลาอัปเกรด สิบเจ็ด วัน หอคอยพ่อมดเลเวล สิบห้า ใช้ทองคำ สิบเก้า ล้านสองแสนเหรียญ ใช้เวลาอัปเกรด สิบแปด วัน ป้อมพูเลเวล สิบสาม ใช้ทองคำ สิบเก้า ล้านห้าแสนเหรียญ ใช้เวลาอัปเกรด สิบแปด วัน ป้อมมอร์ต้าเลเวล สิบห้า ใช้ทองคำ สิบเก้า ล้านเหรียญ ใช้เวลาอัปเกรด สิบแปด วัน ป้อม เอ็กโบ เลเวล สิบ ใช้ทองคำ ยี่สิบ ล้านเหรียญ ใช้เวลาอัปเกรด สิบเก้า วัน ป้อมอินโฟเลเวล เก้า ใช้ทองคำ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญ ใช้เวลาอัปเกรด สิบเก้า วัน หอคอยระเบิดเลเวล สิบ ใช้ทองคำ ยี่สิบ ล้านเหรียญ ใช้เวลาอัปเกรด สิบแปด วัน กำแพงเลเวล สิบหก ใช้ทองคำ แปด ล้านเหรียญ อัปเดตนี้อัปเกรดได้สูงสุด สองร้อย ต้น ระเบิดเลเวล สิบเอ็ด ใช้ทองคำ แปด ล้านเหรียญ ใช้เวลาอัปเกรด แปด วัน ระเบิดลูกโป่งสีแดง เลเวล สิบ ใช้ทองคำ เก้า ล้านเหรียญ ใช้เวลาอัปเกรด เก้า วัน เพิ่มเลเวลที่เก็บทรัพยากร เมื่อขึ้นบ้าน สิบห้า และอัปเกรดปราสาทแคน จะใส่ฐานได้เพิ่มขึ้น ห้า ช่อง รวมทั้งหมดเป็น ห้าสิบ ช่อง ลงทหารเลเวล สิบหก ใช้น้ำม่วง สิบห้า ล้านหยด ใช้เวลาอัปเกรด สิบหก วัน ห้องทดลองเลเวล สิบสาม ใช้น้ำม่วง สิบสอง ล้านห้าแสนหยด ใช้เวลาอัปเกรด สิบสอง วัน โรงงานอาคมเลเวล เจ็ด ใช้น้ำม่วง เก้า ล้านหยด ใช้เวลาอัปเกรด เก้า วัน โรงทำงานเลเวล เจ็ด ใช้น้ำม่วง สิบเก้า ล้านหยด ใช้เวลาอัปเกรด สิบแปด วัน เรือนสัตว์เลี้ยงเพิ่มเลเวลใหม่ สี่ เลเวล ตามนี้ครับ ค่ายกองทัพเลเวล สิบสอง ใช้น้ำม่วง สิบเก้า ล้านหยด ใช้เวลาอัปเกรด สิบหก วัน คนเถื่อนเลเวล สิบเอ็ด ใช้น้ำม่วง สิบหก ล้านหยด ใช้เวลาอัปเกรด สิบสี่ วัน ธนูเลเวล สิบเอ็ด ใช้น้ำม่วง สิบหก ล้านหยด ใช้เวลาอัปเกรด สิบสี่ วัน ยักษ์เลเวล สิบเอ็ด ใช้น้ำม่วง สิบหก ล้านห้าแสนหยด ใช้เวลาอัปเกรด สิบหก วัน นักระเบิดกำแพงเลเวล สิบเอ็ด ใช้น้ำม่วง สิบหก ล้านห้าแสนหยด ใช้เวลาอัปเกรด สิบหก วัน พ่อมดเลเวล สิบเอ็ด ใช้น้ำม่วง สิบเจ็ด ล้านสองแสนหยด ใช้เวลาอัปเกรด สิบหก วัน ไมเนอร์เลเวล เก้า ใช้น้ำม่วง สิบแปด ล้านห้าแสนหยด ใช้เวลาอัปเกรด สิบเจ็ด วัน มังกรไฟฟ้าเลเวล หก ใช้น้ำม่วง ยี่สิบ ล้านหยด ใช้เวลาอัปเกรด สิบแปด วัน มินเนี่ยนเลเวล สิบเอ็ด ใช้น้ำดำ สามแสนหนึ่งหมื่น หยด ใช้เวลาอัปเกรด สิบหก วัน สิบสอง ชั่วโมง โกเลมเลเวล สิบสอง ใช้น้ำดำ สามแสนสามหมื่น หยด ใช้เวลาอัปเกรด สิบเจ็ด วัน แม่มดเลเวล หก ใช้น้ำดำ สามแสนสี่หมื่น หยด ใช้เวลาอัปเกรด สิบเจ็ด วัน สิบสอง ชั่วโมง ทหารซูเปอร์บางตัวได้รับการเพิ่มค่าสถานะเมื่อมีการเพิ่มเลเวล น้ำยาสายฟ้าเลเวล สิบ ใช้น้ำม่วง สิบหก ล้านหยด ใช้เวลาอัปเกรด สิบหก วัน น้ำยาเพิ่มเลือดเลเวล เก้า ใช้น้ำม่วง สิบเจ็ด ล้านหยด ใช้เวลาอัปเกรด สิบเจ็ด วัน น้ำยากระโดดเลเวล ห้า ใช้น้ำม่วง สิบหก ล้านห้าแสนหยด ใช้เวลาอัปเกรด สิบหก วัน สิบสอง ชั่วโมง น้ำยาพิษเลเวล เก้า ใช้น้ำดำ สามแสนสองหมื่น หยด ใช้เวลาอัปเกรด สิบเจ็ด วัน สิบสอง ชั่วโมง น้ำยาค้างคาวเลเวล หก ใช้น้ำดำ สามแสนสามหมื่น หยด ใช้เวลาอัปเกรด สิบแปด วัน และนี่ก็เป็นข้อมูลบ้าน สิบห้า และการเพิ่มเลเวลใหม่ นอกจากนี้ทีมงานได้ลดเวลาและค่าอัปเกรดลงเยอะมาก แก้วจะใส่ลิงก์รายละเอียดไว้ในคำอธิบาย กดเข้าไปดูข้อมูลได้เลยครับ ข้อมูลอัปเดตใหม่ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดปุ่มกระดิ่งช่องแก้วกล้า วันพรุ่งนี้เสาหินบางอย่างจะสะกดความหายนะให้กับศัตรูของคุณ หากดูแล้วชอบอย่าลืมใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกมนะครับ
We are the best of the best. We will not back down our rest till we drink from the cup of the winner. Hey, clash tonight, clash tonight.